สวัสดีค่ะมื้อนี้พายายเตี้ยมาเล่นน้ำสาเด้อจ้ามื้อนี้ แดดร้อนๆยายเตี้ยก็ฮ้อนกันเลยสิพายายเตี้ยมาอาบน้ำสามาลอยน้ำสาจ้าพี่น้อง มาเบิ่งยายเตี้ยเฮาสิเล่นน้ำสาเด้อจ้า คุณตาสิพาลงสาแล้ว หลังจากที่บ่ได้มาอาบน้ำสาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้อากาศร้อนๆตาพาขี่ กินหญ้ามากก็เลยมาสาน้ำเพื่อสิให้ยายเรา ลงเล่นน้ำสิได้เย็นท้องเย็นใสแล้วจ้า พาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำกระบก บกแห้ง หลังจากที่ฝนบ่ตกมาโดน มาหลายมือ น้ำก็สิบกแห้งแหน่จักหน่อย แต่ว่าน้ำก็ใสดีแล้วพี่น้องน้ำใสดี ยายเตี้ยเฮาก็สิ เล่นน้ำ ตาพามาเล่นน้ำสา อาบน้ำแล้ว ยายเตี้ยเฮามุดน้ำ ยายเตี้ยมุดน้ำก็เป็นเด้อพี่น้อง มุดน้ำก็เป็น <laughs> มุดน้ำ มุดแต่ว่าเอาตะหน่วยตามุดลง
มุดลง
<laughs> ถูหน่วยตาให้เนี่ยตาคือจังเป็นหูบขี้ดินเข่าหื้อใดบุญ หูไห้จักน้อยๆนี่ <laughs> น้ำบ่เคยเลิกเด้อพี่น้อง น้ำบ่เคยเลิกก็เลยบ่บ่ท่วมหลังยายเตี้ย <laughs> มุดหัวลงก้นก็สิโพ เอาเอาก้นลงหัวผันโพ <laughs> น้ำบ่ค่อยเลิกเด้อพี่น้องน้ำบ่ค่อยเลิกแต่ว่า เราก็ได้แช่น้ำก็สิได้เย็นสบายดีจ้ะหลังจากที่แดดร้อนๆ แดดร้อนๆแล้วยายเตี้ยเฮาก็มากินน้ำบ่ได้กินน้ำหมองนี้เด้อพี่น้องกินน้ำกอก กินน้ำกอกเสร็จแล้วคุณตากับผ้าลงสา ลงสามาอาบน้ำหูขี้ไข่จักน้อยบ่หลังจากว่าที่อาบแตน้ำกอกกับบ่ไข่ได้หูขี้ไข่ให้กัน เมื่อนี้ยายเตี้ยเฮากับมาอาบน้ำสาให้ตาหูขี้ไข่หลังให้ หลังจากอาบน้ำหมองนี้แล้วคุณตาก็สิพาย่างกินหญ้าเพื่อสิกลับไปที่นอน บัวสีหอดหมองนอนก็สิค่ำพอดี ค่ำพอดีพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบสี่โมงแล้วแดดลมร่มตกอาบน้ำแล้วแล้วก็สิย่างกินหญ้า อาบน้ำเย็นๆแล้วก็สิย่างกินหญ้าแดดอ่อนๆแล้วพี่น้อง แดดอ่อนแล้วก็สิย่างกินหญ้าสบายสบายสวหอดที่นอนก็สิ ค่ำพอดี <laughs> เอาหัวมุด ดากผัดโพ เอาดากลงหัวผันโพ จะเข็นหยังยายเตี้ย <laughs> มุดแนวใดบุนี่ นั่น บัดเอาดากลงหัวผันโพขึ้น <laughs> เราย่านคุณตาเปียกน้ำ เราบ่อนมุดหมองคุณตา คุณตานั่งเราบ่มุดให้หอดคุณตา สาน้ำเฮากล้องอาจสิเหลียวเบิ่งว่าเป็นสีขาวๆเด้อพี่น้องที่จริงน้ำใสเด้อ น้ำใสขาวไหมพี่น้อง น้ำใสขาว น้ำบ่ได้ขุ่นน้ำงามอยู่ น้ำสา เตี่ยเฮาก็สิเย็นสบายเล่นน้ำคือสาวซ้ำหน่อยพุ่นแล้วเล่า เล่นน้ำปานผู้สาวซ้ำหน่อยเอาหลุด ยามเรามาอาบน้ำสาเราก็สิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งของเรา
ปักเป้าสูง ปักเป้า เป้าสูง
<laughs> บ่เป่า บ่เป่า ก้นดุบโดงดุบโดงอยู่ หัวลงก้นโพหัวโพก้นลง ยายเตี่ย สบายโตแล้วไปยายสบายโตแล้วก็ขึ้นซะ สบายตนสบายโตแล้วแล้วบัด อาบน้ำหูขี้ไข่ อาบน้ำหูขี้ไข่แล้วเย็นโตก็สิไปย่างกินหญ้าแล้วก็กลับเป็น ที่นอน
ปักเป้า ปักเป้าสูง ปัก แม่
เอาเด้อ เย็นสบายแล้วบ่ขึ้นทางพี่บ่ตา ตา ขึ้นฟังพี่บ่ได้บ่ ฮะตา ขึ้นฟังนี่บ่ได้บ่ โอ้คงกลับขึ้นหม่องเก่า เย็นโตแล้วจ้าเด็กคุณตาก็สิพากลับแล้วบ้าน
ปักเป้าสูง ปัก เป้าสูง
<laughs> สั่งให้เป่ากับเป่าเป็น
วันมอปัก เป้าสูง
สั่งให้เป่ากับเป่าเป็นเด้อพี่น้องแต่ว่าสั่งได้ผู้เดียวเด้อ รักเดียวใจเดียวนะคะพนนะว่ายายเตียว่า
ปักเป้า
บ่เมียนวานผู้ใดก็สั่งได้เด้สั่งได้ผู้เดียวเด้อ ยายเตี่ยของเฮา ยายเตี่ยเป็นสั่งที่รักเดียวใจเดียวสันหักกับคุณตา ผู้อื่นก็เลี้ยวเลยแล้วจะไปสั่งได้ง่ายๆ ค่ะ วันนี้ก็พามาเบิ่งยายเตี่ยอาบน้ำแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอให้มีความสุขทุกๆท่านทุกๆวันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ ขึ้นแล้วสิกลับบ้านหรือสิพาไปกินหญ้าอีกตา
กินยาแล้วเนาะ
เอากินหญ้าอีก
กินยาเขาทำหมดแล้ว
กินหญ้าฮอดค่ำพุ่นบ่จ้างสิกลับไปนอน
อืมครับไป
ยายเตี้ยสวัสดีก่อนสวัสดีสวย ก่อนยายเตี้ย
Thank you thank you
สวัสดีค่ะ
สวยๆกว่านั้นบ่ได้บ่
โปรดแล้ว
ฮะ
สวัสดีค่ะสวยสวย
สวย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 
สวยสวยๆก่อนแล้วสวยสวย
สวย สวยกว่านั้นบ่ได้บ่สว่ย
สวัสดีคะ อ้าวสวยแล้วสวยแล้วเอาไปซาบานนี่
อืม
ยายเตี้ยก็สิได้ไป คุณตาพาไปกินยาแล้วก็สิไปนอน กินยาแล้วก็กลับไปที่พักที่นอนจ้า หลังจากอาบน้ำเย็นตัวสบายตัวแล้วก็ติไปแล้วบาน